ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
สวัสดีค่ะ ลำไยที่สวนยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ เพราะว่าลูกยังไม่โตค่ะ พอได้รู้ข่าวว่าลำไย กิโลละบาท จอมทองกิโลละบาทค่ะ จอมทองคืออยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานไปเก็บที่สวนมา เลือกเก็บเฉพาะลูกที่มันพอที่จะโตกินได้แล้วเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กินสิคะ กินแล้วก็แจกค่ะ ไม่ต้องหวังขายค่ะ ถ้าอย่างเรามีอาชีพใช่ไหมคะ เราปลูก ลำไยก็คือเป็น อาชีพเสริม หรือเป็นความสุขใจของเราค่ะ แต่ต้องนึกถึงเกษตรกรที่เขาทำสวนลำไย กิโลละบาท จะอยู่ยังไงคะค่าน้ำค่าไฟ ค่าเทอมโรงเรียน ค่าเติมน้ำมัน อยู่ไม่ได้ค่ะ
ชาวสวนเชียงใหม่อะนะโอดควรแล้วตอนนี้ลำไยตกต่ำเหลือกิโลละบาทแล้วตอนนี้ นะครับเชียงใหม่ ก็ดินแดนทักษิณไม่ใช่เหรอเชียงใหม่ <laughs> ดินแดนเมืองหลวงทักษิณใช่ไหมเชียงใหม่นะครับ นะเหลือกิโลละบาทเป็นไปได้อย่างไง โอ้โห สมัยลุงตู่กิโลละ30นะ กิโลละ20-30 บาท มาสมัยนี้ไอ้ทักษิณก็ปากดีปากดีนะบอกเศรษฐกิจมันฟื้นยากเป็นเพราะผลพวงรัฐประหารโอ้โห นะ เออาก็โทษลุงตู่เออาก็โทษรัฐประหาร นะ ตอนรัฐประหารเศรษฐกิจดีนะครับผลไม้ผลการเกษตรทุเรียนมังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟ ราคาดีหมดไม่มีใครบ่น มายุคมึงนี่แหละยุคประชาธิปไตยมึงนี่แหละเขาเลยบ่นกัน ตกทุกอย่างมังคุดก็ตกลำไยก็ตกทุเรียนก็ตกมันสำปะหลังก็ตก นะครับปาล์มก็ตกนะ ยางพาราก็ตก นะ สมัยหน้าก็เลือกกันอีกนะคนเสื้อแดงเชียงใหม่ นะครับ รักมากทักษิณนี่รักมากไม่รู้จะรักอะไรกันนักกันนะ นะตอนสมัยลุงตู่อยู่ดีๆเนี่ยโอ้ไม่ชอบด่ากันนะ ลุงตู่ออกไปนะ ลุงตู่จะให้เลี้ยงไก่ลุงตู่จะให้ปลูกมะนาวออกไปไม่ชอบนี่ เป็นไงล่ะ ลำไยกิโลละบาท นะ เดี๋ยวได้เททิ้งกันอีก นะครับ ชอบมากใช่ไหมลำไยกิโลละบาทชอบมาก นะมังคุดก็กิโลละ5 บาทชอบมากนะ นะครับเอาอีกนะสมัยหน้าเอาอีกนะ อยากเห็นราคาลำเนี่ยเดี๋ยวถ้าสมัยหน้าลำไยราคาตกอีกเดี๋ยวมันก็จะโทษโอ้ยมันเป็นเพราะลุงตู่อีก นะ ก็โทษลุงตู่โทษคนนั้นโทษคนนี้โทษคนอื่นไว้ก่อน นะครับตามสไตล์ นะคิดอะไรไม่ออกก็โทษลุงตู่อ่ะลุงตู่ก็ตกกลายเป็น นะ ตัวรับบาปรับกรรมไป นะครับ ลุงตู่แกไม่อยู่แล้วนี่ลุงตู่แก ไปเป็นองคมนตรีแล้วนี่แกก็มาตอบโต้ไม่ได้ไง ฮะ นะครับโอ้โหพูดแบบนี้เนี่ยลุงตู่นี่ รับจบคนเดียวเลยตอบโต้ไม่ได้ด้วย นะพวกนี้ก็โทษใส่ร้ายลุงตู่ตลอดเวลา นะครับ แล้วสมัยหน้ามึงจะโทษใครอีกวะ นะก็สมัยนี้มึงทำอะไรไม่ได้สักอย่างสมัยหน้ามึงโอ้ยเป็นพ่อลุงตู่อีกเงี้ยนะ เอาเลือกกันอีกนะสมัยหน้าให้มันเป็นทั้งโคตรมันนั่นแหละทั้งลูก
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ